สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ก็อยู่เกษตรพึ่งตนเอง แต่แต่ก่อนหน้านี้ก็คือประมาณเวลา ทุ่มกว่าๆครับฝนตก ตกแห้งอีหลี บาดนี้ หลังจากที่ฝนซาแล้วก็ทั้งกบทั้งอึ่ง ออกมาฮ้องระงมซมแซวอยู่ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าครับ เป็นหยังผมคือออกมา เก็บเสียงเก็บบรรยากาศ ภาพนี้ก็สิ มืดๆแน่ มืดตึ๊บล่ะประมาณนั้นล่ะ ก็มีเสียงอึ่งนะครับเสียงอึ่งเสียงกบเสียงเขียด ฮ้องระงมซมแซว กะก่อนหน้านี้ก็สิเห็นว่า รถมอเตอร์ไซค์ จาก อ่าชาวบ้าน นะครับ มาไต่กบไต่เขียดไต่อึ่งผมก็ มีโคมไฟ มา เปิดสาดทรายบอกว่าหม้องนี้นะครับ เป็นเขตที่ว่า บ่ให้มาหาอยู่หากินเด้อเป็นหยังวะติ ผมอนุรักษ์ทุกสิ่งทุกอย่างในระบบนิเวศครับ พอเปิดแสงไฟแล้วก็อึ่งก็สิลงไปข้างล่างแล้วก็สิบ่ฮ้องครับ ก่อนหน้านี้ก่อนวังหันก็ฮ้อง เป็นแถวเลย แล้วงมซ้อมแซว นะครับก็สิเห็นอึ่ง อึ่งปากขวดอึ่งลึงอึ่งยาง อึ่งสมปิ เมื่อกี้ผมย่างลงไปข้างล่างนะครับผมก็เปิดไฟอัน อยู่ในสาของกระของเนี่ย เพื่อว่าบ่ให้ชาวบ้านเขามาหาอยู่หากินในเขตพื้นที่บริเวณที่รับผิดชอบของผม ก็มีอึ่งมีกบมีเขียดมีสมปีครับอยู่ใน ก็สิได้ฝนตกฝนมาฟ้าใหม่ก็ ไทบ้านก็เออเขาเจ้าก็เอิ้นว่าอั่น ฝนอิหยังหนอ อัน น้ำกบน้ำอึ่งเพิ่นว่าน่ะฝนมาฟ้าใหม่ประมาณนี้ล่ะเดือนห้าฟ้าสิไขป่องทางทางน้ำสิเอ่ยไหลประมาณนี้ล่ะฮอดเดือนห้าเมษาฟ้าใหม่ประมาณนี้ล่ะ ฝนมาแล้วประมาณนี้ล่ะมื้อนี้ก็วันที่สิบหกเมษาครับ ฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างแห้ง ทั้งกบทั้งเขียดทั้งอึ่ง กาออกมา จับคู่ผสมพันธุ์วางไข่ ผมก็เลยอั่นเปิดไฟไว้ ครับบัดนี้ก็เนี่ย เห็นบ่ครับไฟริบลีริบลีอยู่นี่ เขาเจ้าสิมาไต่ ผมก็ สอดส่องครับ บ่ให้เพิ่นมาหาอยู่หากินเพื่อว่ารักษาระบบนิเวศ อ่า ให้กบให้เขียดให้อึ่งให้สมปิครับ มันได้ขยายพันธุ์ เพื่อว่าอีบ่ตัดวงวันวงจรครับ ออกมาก็เยขยายพันธุ์ผสมคู่ว่างไข่ แล้วก็เป็นลูกออดลูกหวกครับ ประมาณนี้แหละคือคือแนวระวังอยู่ในผืนแผ่นดินของตัวเอง เกษตรไบโอชีววิทยา รักษาระบบระบบนิเวศ ให้ได้ครับ กะ หาทุ่มกว่าเกือบสิเที่ยงคืนละ ฝนยังลิ่นโปรยปลายอยู่อยู่ที่เกษตรพึ่งตนเองครับ อันนี้ก็เว้าสู่ฟังสันดอกว่า เอาตามนี้ดอกเด้อ เว้าไปหลายมันไล่ขยายคือไปอายห่มผ้าหน้าสาวสันดอกว่าจักว่าหนาวฮ้อนละหยาบอยู่หยาบยาง ภาพนี้ก็สิมืดตึ๊บประมาณนี้ล่ะ เอาบรรยายโดยเสียง ประมาณนั้นแหละครับผมขอบคุณครับผมทุกกูทุกคน สวัสดีครับ